สวัสดีค่ะ สมาชิกนะคะ ทุกท่านเลยทาง YouTube แล้วก็ Subscriber ทางแฟนเพจนะคะสำหรับ episode นี้หวานมาต่อเรื่อง The Imperial Age ค่ะ ก็เป็นยุคจักรวรรดินะคะของท่านหยงเล่อนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะคะ หวานก็จะ เล่าเฉพาะที่เป็นเนื้อเนื้อเท่านั้นละกันค่ะ ของซีรีส์จะไม่บรรยายถึงความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวละครนะคะ เพราะว่าชื่อเหล่านั้นเนี่ยมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนที่ 9 นะคะ เกิดอะไรขึ้นก็คือท่านจูตี้ก็บอกกับจูเปียวว่าเขารู้สึกเหนื่อยมากเลย แต่ว่าจูเปียวก็ กลับตอบเขาไปว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยมีเวลานอนแค่วันละ 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นใน 1 ปีเนี่ยพ่อได้หยุดแค่ 2 วันคือวันตรุษจีนแล้วก็วันเกิดของเขาเท่านั้นเอง ช่วง 2-3 ปีมานี้เขาต้องช่วยแบ่งเบางาน บางอย่างของพ่อทำให้พ่อของเขานั้นสามารถนอนหลับได้อีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้น พ่อไม่เหนื่อย เขาไม่เหนื่อย จูตี้เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเหนื่อย ดังนั้นเขาก็เลยให้จูตี้เนี่ยสองทางเลือกก็คือทางแรก เขาจะได้เป็นองค์ชายที่มีความสุขในดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ หรือว่าทางเลือกที่สองหากเขาจะยุติการแต่งงานของเขากับหญิงสาวของตระกูลฉุย เขาก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาที่นานจริงอีกต่อไป หากเขาจะอยู่เพื่อเป็นอ๋องของที่นี่เป็นมือขวาของจูเปียว ถ้าเขาเลือกเส้นทางนี้เขาจะต้องแต่งงานกับซีเมียวอิน จูเปียวให้เขาตัดสินใจเลือกเองว่าจะเลือกเส้นทางไหนต่อไป และในที่สุดหลังจากนั้นไม่นานฉีเหมียวอินก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์หญิงเยี่ยน และนางก็ได้เข้าพิธีการแต่งตั้งอย่างถูกต้องสมบูรณ์ จูเหลียงซูมาหาหูเหวยยง และขอให้เขาทำตามสัญญา หูเหวยยงใจเย็นและไม่รีบร้อนที่จะแก้ปัญหานี้ จูเหลียงซูคิดว่าหากถึงเวลาที่ฝ่าบาทต้องทำสงคราม ฝ่าบาทยังต้องการความช่วยเหลือของพวกเขาอยู่ หูเหวยยงได้ยินดังนั้นจึงกล่าวว่า ภายในระยะเวลาไม่เกิน1 ปี ฝ่าบาทจะทรงปล่อยให้อ๋องทั้งสามเข้าควบคุมกิจการกองทัพอย่างแน่นอน จูเหลียงซูได้ยินดังนั้นจึงรู้สึกกังวลขึ้นมาทันที หูเหวยยงกล่าวว่า สิ่งที่ฝ่าบาทสั่งให้ทำอะไรจงทำอย่างนั้น ภายในระยะเวลาไม่เกิน1 ปี เรื่องนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน หูเหวยยงรู้ว่าความตั้งใจของฝ่าบาทที่จะออกบัญชีรายชื่อบนกระดานเหล็ก มีจุดประสงค์คือเพื่อเตือนองค์ชายเหล่านั้นที่มีรายชื่อบนกระดานเหล็ก ซึ่งหากเป็นความผิดครั้งแรกก็จะได้รับการยกเว้น แต่ถ้าพวกเขากระทำมันซ้ำแล้วซ้ำอีก รายชื่อการยกเว้นโทษก็จะไร้ประโยชน์ โดยจะได้รับโทษทันที จูเหลียงซูเป็นคนที่มีศิลปะการต่อสู้ที่ดี เขาจึงไม่มีความคิดเช่นนั้นเลย ที่เขามาหาหูเหวยยงที่นี่ เป็นเพราะเฟิงเชิงและฟู่อยู่เต๋อสั่งให้เขามาทดสอบหูเหวยยง ซึ่งจุดประสงค์ของเขามีเพียงหนึ่งเดียวคือ เพื่อที่จะดึงคนให้ขึ้นมาบนเรือลำเดียวกันกับพวกเขาให้มากที่สุดในที่สุดวันมงคลก็มาถึง เป็นวันที่ดีและเป็นวันมงคลที่อองเยี่ยนแล้วก็ซีเมียวอินได้เข้าพิธีแต่งงานกัน จูเปียวและจูตี้เป็นพี่น้องกันที่มีความลึกซึ้งเสมอ ตอนนี้เขามีครอบครัวแล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะได้เจอกับเขาอีกครั้ง จูหยวนจางและจูเปียวพูดถึงวันที่ยากจน เมื่อเขาเป็นสามัญชน เขาเกิดมาในกลุ่มคนทั่วไป เขาจึงรู้ซึ้งถึงความยากลำบากของคนทั่วไป ดังนั้นเขาจึงต้องการส่งลูกชายของเขาออกไปสัมผัสกับความยากลำบากของคนทั่วไปในประเทศแห่งนี้ เพื่อให้เขารู้ว่างานหนักนั้นคืออะไร เขาจะได้ช่วยจูเปียวปกป้องราชวงศ์หมิงได้ในอนาคต แม้ว่าจะเป็นคืนแต่งงาน แต่สุยเมียวอินก็ไม่อนุญาตให้อองเยี่ยนนอนเตียงเดียวกับนาง โดยวางผ้านวมอีกพื้นหนึ่งไว้บนพื้น และยังพูดจาประชดประชันอองเยี่ยนว่าไม่อยากแต่งงานกับนาง ทำไมไม่หนีงานแต่งงานไปล่ะ แม้ว่าคำพูดของสุยเมียวอินจะประชดประชัน แต่ก็อะไรที่สามารถจะมาหักล้างได้ ก็ไม่มีเลยสำหรับเขา เขาจึงต้องยอมนอนที่พื้นด้วยความโกรธแค้นนาง นอกจากนี้สุยเมียวอินยังขอให้เขาช่วยถอดมงกุฎบนศีรษะของนาง เขาไม่ปฏิเสธ แต่เมื่อเขากำลังจะถอดมงกุฎให้นางนั้น มือของเขาโดนบาดด้วยของมีคมบนมงกุฎของสุยเมียวอินทันที เมื่อเวลาผ่านไป จูหยวนจางสั่งให้สุยตาออกจากเมืองเป่ยผิง และให้อ๋องทั้งสามไปที่เฟิ่งหยาง เพื่อแสดงศิลปะการต่อสู้ที่ได้ร่ำเรียนมา หลิวจีขอลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากในตอนนี้เขาเริ่มแก่ชรา และนอนป่วยอยู่แต่บนเตียง หวังว่าจูหยวนจางจะยอมอนุญาตให้เขาลาออกและกลับไปยังบ้านเกิดของเขาเสียที หลังจากออกจากท้องพระโรง จูหยวนจางก็เต็มไปด้วยอารมณ์เศร้าใจ เขาขอให้จูเปียวและจูตี้ไปที่คฤหาสน์ของลุงเฉิงอี้ เพื่อกล่าวขอบคุณอาจารย์หลิว เมื่อไปถึงคฤหาสน์ จูเปียวและจูตี้ได้กล่าวขอบคุณอาจารย์หลิวตามที่จูหยวนจางสั่งมา และหลิวจียังกล่าวกับจูเปียวและจูตี้ว่าฝ่าบาททรงเชื่อว่าประชาชนเป็นรากฐานของประเทศ เขาไม่กล้าที่จะโต้แย้ง แต่ตัวเขาเองเขากลับเชื่อว่าบัณฑิตต่างหาก บัณฑิตและข้าราชการต่างเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศ จูตี้ไม่เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของอาจารย์หลิว และกล่าวคำขอบคุณแทนพ่ออย่างถ่องแท้ จูเปียวจึงเตือนเขาว่าอาจารย์หลิวเห็นว่าพ่อของเขารู้สึกไม่สบายใจกับหูเหวยยง ดังนั้นเขาจึงขอลาออก จูหยวนจางจึงมอบเมืองจงซูให้หูเหวยยงดูแล เพื่อจะได้รู้ว่าหูเหวยยงเป็นคนยังไง จูตี้ถอนหายใจและตอบว่ามันเหนื่อยเกินไปที่จะพูดเรื่องเหล่านี้ แต่โชคดีที่เขาไม่จำเป็นต้องเป็นจักรพรรดิต่อจากพ่อนอกจากนี้ เนื่องจากว่าอีกไม่กี่วันก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ จูเปียวจึงชวนจูตี้ให้ออกนอกวังไปด้วยกัน จูตี้สอนจูซงอิงและจูหยุนเหวินให้ขี่ม้า เขาไม่เพียงแต่สอนให้อ่านหนังสือ แต่ยังสอนขี่ม้าเพื่อที่เขาจะได้ช่วยเหลือพี่น้องของเขาได้ในอนาคตส่วนเจ้าชายอีกสองคนต้องการแข่งขันกับจูตี้ จูตี้ตอบตกลงที่จะแข่งขี่ม้ากับพวกเขา แต่เพื่อที่จะชนะพวกเขา จูตี้จึงขี่ม้าไปทางลัด และเหยียบย่ำที่ดินที่มีพืชผลละแวกนั้น จูเปี่ยวเมื่อรู้เข้าจึงโกรธมาก องค์รัชทายาทผู้เติบโตมาภายใต้อิทธิพลการดูแลของจูหยวนจาง รู้ซึ้งถึงความสำคัญของพืชผลต่อเกษตรกรไม่น่าแปลกใจเลยที่เขารู้สึกโกรธน้องชายของเขามาก จบแล้วนะคะสำหรับยุคจักรวรรดิค่ะของท่านหยงเล่อในตอนที่ 9 นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของตอนที่ 9 แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 10 ค่ะ เรื่องราวก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นจากตอนที่ 9 ว่าก็ท่านอนาคตท่านจูตี้เป็นหยงเล่อนี่ท่านก็คิดว่าท่านไม่ได้ปรารถนาที่จะเป็นองค์จักรพรรดิแทนเสด็จพ่อนะคะ เอาละค่ะ ใสๆนะคะ เวอร์ชั่นใสๆค่ะ ไม่มีใครคิดแย่งใครนะคะ พี่น้อง ลูกของจูเหยียนจางนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 10 นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ